สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับผมมาวันนี้ก็มาโชว์สเต็ปกับโชคลาภแห่งคเนตนะครับผมมาเลยช้าฟอร์จุนนะฟอร์จุนนะครับผมมาจัดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตามคำขอ เอฟ ซี ที่ขอกันเข้ามานะครับผมใครที่อยากให้เล่นเกมไหนก็ขอกันมาได้นะครับผมมา แล้วก็ใครที่อยากตามก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมมาจัดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ทุนห้าร้อยนะจ๊ะทุกคนมา ซื้อ free game เอาก่อนแล้วจะดอกแรกจัดไปอะมา โอ้โหมา บังนี้ครับขอซื้อ free game เอาก่อนละจันละกันละกันโอ้โห พูดผิดพูดถูกอยู่ตรงนี้ละจ้ามา ว่าแล้วก็ไปกันเลยนะจ๊ะทุกคนมาบางแรกครับถ้าบวกเยอะเราก็จะถอยแต่ถ้าบวกน้อยเราก็อยู่นะจ๊ะ มาว่าแล้วก็ไป มาโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยว่ะโอ้โห เงียบจ้อยเลยเงียบจ้อยเลยมาจ้ะโอ้โห ไปใส่เมื่อละจ้ะ มาจ้ามาคิวมาคิวมาแบบนี้ก็ไหลไปจ้าเคมาดิช่องแรกนะโอ้โห มาจะแบบนี้เต็มหน้ากระดานไปเลยว่ายังไงบางนี้โอ้โหคิวมาดิคิวมาก็สวยดิโอ้โหแบบนี้จัดไปจ้าแบบนี้จัดไปเออมา เอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆมาเมื่อแล้วได้แค่นี้ละขาดทุนยับเยินครับผมไป รางวัลรวมครับโอ้โหเก้าสิบสามครับซื้อไปสามร้อยกว่ามาขอปรับไปที่เบ็ดสิบมา มือพิฆาตมันมันต้องเจอมือพิฆาตมานะ มือเรามันโหดนะครับผมมาดิจ้าโอ้โหยังไง free game ว่าจังได้จ้า ว่าจังได้จ้าโอ้โหมาจ้าซื้อไม่พอแถมเข้า free game ต่อด้วยมา ขอให้หมานนะขอให้มันหมานนะปะ ว่าแล้วก็มาดิจ้าบอกแรกสวยงามอยู่ พอได้เล่มอยู่จะเก้าสิบมา ต่อกันเงาๆเลยเนาะว่าจังไหนละจ้าบอกนี้โอ้โหมาฟรีในฟรี ว่ายังไงสองดอกบอกมาวายมาสวยว่าทุกคนมาโอ้โอ้โหคูณสิบสองมาเก้าสิบ เอาเรื่อยๆว่าเอาเรื่อยๆมารางวัลก็โตจัดไปครับผมสองร้อยเจ็ดนะครับผมไม่ธรรมดาว่าทุกคนเลย ไปกันเงาๆเลยแล้วกันนะอีกสามสี่ดอกเราโอ้โหเงียบจ้อย ว่าจังไหนบงนี้โอ้โหเจ้าหญิงว่ายังไงสิบมาสวยว่าเคเคเคช่องแรกโอ้โห ไม่มาว่าเอาว่ามาว่า ยังไงวะสิบคิวมาดิสิบมาดิโอ้โหสิบมาแบบนี้แตกแตก โอ้โหสี่พันสองไปเลยครับผมบังไงบังไง บังไงไงไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหระดับซุปเปอร์ไปครับผมสี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะทุกคนมา รางวัลรวมจัดมา สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า นะจ๊ะโอ้โห free game ดอกเดียวจบเลยครับผมมา ขอปรับไปที่ bet สามสิบหน่อยละกันมาเจอมือพิฆาตมาเราแล้วครับมาเด้จ้าสิบมาเด้จ้าโอ้โหมาเด้จ้ามันหมานเคเคเคโอ้โหเจ้าหญิงมาจ้าห้าร้อยว่าจังไหนโบกนี้จัดมาเอกไม่ธรรมดาว่ะโอ้โหรางวัลก้อนโตจัดมาที่แปดร้อยสามสิบเนาะ ว่าแล้วก็ไปอีกเงาๆกันนะครับผมมากำไรเน้นๆก็บอกมาตอนนี้ โอ้โหจัดมาจ้า ยังไงจ้าโอ้โหไอแนว ผงทองทองนี่นะเกือบไปละมา ต่อกันไปจากสองสามดอกแน่บักระ โบกมาเด้มาเด้มาดีว่ามาดีว่าโอ้โหพอได้เล่มอยู่ครับผมมา เน้นๆโบกคิวมาสวยครับผม ช่อดอกไม้ครับช่อมารีช่อนี้พี่งาม เงียบใจ จัดมาดิจัดมาดิจัดมาดิอย่าไปหยองดิเออมาดิเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเกือบไปละ โอ้ยังไงยังไงอือมา มาครับมาฟรีอีกรอบฟรีอีกรอบมารอบนี้ขอสักพันจะถอยเลยมา จัดมาดิครับผมสวยงามอยู่แบบนี้โอ้โหจัดมาจ้า ยังไงจ้ายังไงโอ้โหจัดมาจ้าจัดมาจ้าโอ้โห สุดจัดบ่อังไงสุดจัดบ่อังไงมา มาเน้นๆครับรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม บอกนี่จัดมาอีกดิขอเน้นๆจ้าเน้นๆจ้าวายแบบนี้ว่ายังไงจ้าโอ้โหโอ้โห ไม่หยุดไม่หย่อน ห้าพันสองร้อย จ้าโอ้โหจัดมาแล้วเน้นๆว่าจังไดระจ๊ะ มาเอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆครับผมมาโอ้โหรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ไป ห้าพันแปดร้อย จ้าทุกคนโอ้โหจัดมาที่ หมื่นสามพัน แล้วตอนนี้ มาเน้นๆมายังไงครับอยากตามใต้คลิปเลยนะครับผมมากำลังแจกเลยครับกำลังมาดีว่าวันนี้มามาดีว่าวันนี้มาว่ามาว่าเอาเรื่องอะเอาเรื่องอะครับผมเอาเรื่องครับผมโอ้โหคูณสิบแปดจัดมา สองพันแปดร้อยสามสิบห้า เอาเรื่องอยู่นะครับผมทุกคนมา ระดับซุปเปอร์ไปครับ สามพันแปดสิบเจ็ด นะโอ้โหมายังเหลืออีกสามบังไงๆครับผมมา โอ้โหเจอ bet สามสิบเข้าไปรู้เรื่องครับผมมาแบบนี้เอายังไงอีกแล้วโอ้โหโอ้คูณสิบแปดจัดมาครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับเคมาดิโอ้โหเกือบไปละมา สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผมพอได้เล่มอยู่จะโอ้โหจัดมาครับผมสิบมาดิครับผมโอ้โห ไม่ธรรมดาว่าบากนี้บากนี้ยังไงโบกนี้ดูครับโอ้โหสี่ร้อยอืมถ้ามีคูณแล้วมั้งเอ๋ยจัดไปครับไม่ธรรมดาอีเรพ่อแม่พี่น้องโบกนี้มาอีกแล้ว ว่าจังไหนละจ๊ะมีวายแบบนี้ต้องดูละมามาดิมาดิโอ้โหจัดมาครับเอานิดหน่อยก็เอาว่ามา ว่าจังไหนครับโบกนี้มาอีกแล้วจ้าโอ้โหเอาเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆครับเอาหมดครับตอนนี้มา จัดไปครับที่ สอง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 โอ้โหไม่ถึงว่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสองครับผมโอ้โหอยู่ครับอยู่ได้อยู่ได้แบบนี้ครับผมมาสุดจัดประหลัดบอกครับผมทุนหลักร้อยแตกมาหลักหมื่นอีกแล้วครับผมโอ้โห ผมก็ไม่คิดไม่ฝันมันจะมาอย่างนี้นะผมมา ว่าแล้วนะผมใครคอมเมนต์แรกครับผมมาก็ add ไลน์แล้วส่งเลขมาได้เลยนะครับผมมาคอมเมนต์แรกนะครับผมโอเคมาเอาง่ายๆเลยนะครับผมมา จัดไปครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ